ภูมิใจไทยในก็พรรคร่วม จะไปเปิดตัวที่ภูเก็ตวันที่สามธันวาคม
ค่ะ
แล้วเขาขายอะไรพูดแล้วทำ
อา
นี่ภูเก็ตต้องผลัดใหม่ว่าที่ผู้สมัครสสภูเก็ตนะเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเปิดครบนะ แล้วในภูเก็ตอันดามันเนี่ยได้ลงคลิปนี้ นี่คือสู้ด้วยนโยบาย
ค่ะ
อันนี้คือนโยบายภูมิใจไทย
อะฮะ
คือเป็นพรรคที่เปิดนโยบายก่อนใครเพื่อนเนี่ย
ใช่
ด้วยรักษามะเร็งฟอกไตฟรีทุกอำเภอลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ หลังคาโซลาร์เซลล์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายังมีเลย
โอ้ เยอะมากนะ
อันนี้คือพรรคภูมิใจไทยฮะแล้วจะเห็นได้ว่าแข่งขันเข้มข้นแน่นอน
ค่ะ
นะ นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย วันนี้เป็นประธานลงนามคำรับรองการปฏิบัติงานปีหกหกนะของผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขก็พูดถึงหมอหมอหมอตีด้วย
อา ที่ติดโควิด
พอติดโควิดนะ
ค่ะ
ก็ท่านฉีดวัคซีนนะสี่เข็มเนี่ยท่านก็น่าจะเรียบหายดีค่อยๆฟื้นตัว
อา จ้ะ
นะแล้วก็นอกจากนี้ก็รณรงค์เลยถือโอกาสนี้รณรงค์เลยนะพี่น้องประชาชนให้มาฉีดวัคซีนให้ครบสี่เข็มนะเพราะว่าโควิดมันยังอยู่นะแต่ถ้าเราฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสป่วยหนักนะจะน้อยลงโอกาสเสียชีวิตจะน้อยลงมากนะ
ค่ะ
ก็ใช้โอกาสที่ท่านรัฐมนตรีช่วยป่วยโควิดเนี่ย มารณรงค์ให้คนออกมาฉีดวัคซีนด้วย
เออ ฉีดเข็ม สี่ค่ะ
นี่ อันนี้รัฐมนตรีสาธารณสุข
ค่ะ
นะเดี๋ยวพักก่อนครู่เดียวนะครับ